รับดีเมื่อคืน
หลับ
รับ
หลับ
หลับรู้เรื่องครับ
หลับไม่รู้เรื่อง
ข้าวปลาได้กินบ่
กินกินกิน ข้าวพี่ดา
ครับรับพร
ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าก่อน
สา
สาธุ
ครับหลวงพ่อหลวงพ่อไม่มีของดีป่ะครับ
ดีที่ตัวเรา
อ๋อ
ดีมีทุกคน
ดีที่ตัวเรา
ดีอยู่ที่ตัวเรา
เนี่ยสิครับสาธุนะครับสิครับก็รับพรก่อนที่เราจะเดิน
พ่อครับ
แสวงบุญ
ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงาน
งานนมัสการพระธาตุ
งานงานบ้านเรา
วันที่สิบเอ็ดถึงสิบหกมีนาคม
เป็นงาน
เป็นงานนมัสการพระธาตุเป็นงานมหามหาชาติประจำปี พระเวสสันดร
ครับ
ถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญ
เดือนสี่
เดือนสี่ของพระเวส
ตรงที่ปรับปรุงโบสถ์หรืออะไร
อันนี้โบสถ์ครับบูรณะโบสถ์โบสถ์
ทำอะไรหลังคา
ทำราคาทั้งใหม่หมดเลย ทำราคาทาสีใหม่หมดเลย ซ่อมแซม สร้างมาแล้วเกือบยี่สิบปีแล้ว นี่มันราคามันรั่วก็เลยทำใหม่
หลังคาน่าจะเป็นกระเบื้องที่สำเร็จนะครับ
กระเบื้อง
เหมือนเหมือนอย่างที่วัด วัดอะไร
วัดพระธาตุ
พระธาตุเชิงชุม
วัดธาตุที่นาแกที่เราที่เราทำอยู่
นี่นั่นมันบุรีนั่นจะนั่นแหละครับแบบแบบหลังวิหารพุทธทำเดียวกันครับ
ญาติโยมมาก็จะ
บูชากระเบื้อง
ชากระเบื้อง
แผ่นละ ยี่สิบเก้าบาท ตามกำลังศรัทธา
ครับ
อันนี้
เอฟ ซี ที่ต้องการมาทำบุญก็เชิญได้นะครับที่วัด
โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ ลาหลวงพ่อแล้วนะครับ เดินทางต่อนะครับ เอฟ ซี
ไอ้พอดี บ้านนี้ครับบ้านนี้ครับ
ต้องการ
ชำระหนี้ธรณีสงฆ์นะครับ
มานี่เยียบเยียบเลยอ่ะว่าผมยัง
ไม่ไหวนี่ไหลต้องเช็ดตลอดอ่ะ
ลูกบอก
อืม
อ้าว
เอาไปโดนอะไรล่ะนี่
มูลร่องแต่วันนั้นไงครับแต่หอยวันนั้นแหละยังไม่ได้เอาไปซ่อมเลย
วันนี้ลุงก็มากับลูกประคำนะครับ ชุด
มีใครมานอนตรงนี้บ้างครับนอก
มีใครมานอน
ก็มานอนตรงเนี้ย แถวเลยนะครับผม ได้สามตัวนะ
แม่แม่ตะเคียนบ่ครับ
สามตัว
สามตัวเลยบอก
แม่ตะเคียนเนี่ย
แม่ตะเคียนอยู่ตรงมุมใต้ต้นโพด้วยนะครับ เอฟ ซี
เดี๋ยวให้ทุกคนเคลื่อนออกก่อนเดี๋ยวผมจะเช็คของ
อ่า
แน่นอนเนาะ
ก็เริ่มเดินแล้วนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะฮะถึงเวลาเดินแล้ว
เปลี่ยนรองเท้าด้วย ไม่ธรรมดาวันนี้น้องขาดแน่ๆถ้าเป็นนางยาง มันกลมมากนะน้องอ่ะ
สาธุ
ครับ
เดินต่อแล้วนะคะ
พ่วงข้าง
ทางต้นทาง
พ่วงทางพ่วงคว่ำ คว่ำคว่ำคว่ำ โอ้ย เดินทางกันต่อนะครับ เอฟ ซี ก็ หลับสนิทนะฮะ อากาศก็เย็นนะครับ
โผล่ไปห่มพักกันหมด
<laughs> ดูพอพื้นนะฮะ
โอ้ทะเลหมอก
เราก็จะข้ามขัวนะครับ ตอนนี้ ข้างหน้าก็จะเป็นขัวนะขัวสะพานนะ
เนี่ยวิ่งอีกแล้ว
โอ้ทำไมฟิตจังเลย
วันนี้วิ่งอีกแล้วเหรอ โอ้ ฟิตจัง ก็มีรถพิชัยนำขบวนเหมือนเดิมนะครับ พี่นาทีปิดท้ายนะครับ อ่ะก็ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับฝาก ที พี Skin เจลอาบน้ำเจลล้างหน้าสีประทอนพัดเบต้ากูแคนเสื้อปูปาริจิต เอฟ ซี สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก หรือ แอท ที พี Skin Official นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ในส่วนของช่องนุกกี้ก็ไปกันต่อนะครับเอฟซี
บรรยากาศนะครับโอ้ยอย่างดีเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ
ยังไม่ครบแปดนะไปเรื่อยๆนะของนุกกี้
โอ้โห ดู
มาสะพานนะครับ
สาย สายสายรัด
หมอกลงนะครับ
สายรัด ชุดใหม่ของไทยบ้านนอกเลยคือหมูเป็นตอนไปเลย สวย
หมอกลงยามเช้านะครับ
ว้าว ก็มีหมอก เดิน เราเราไม่ได้ขี่รองเท้านักเรียน
โอ้หมอกนะครับ
มีข่าว แต่ว่านอกเลย โอ้พี่ไทยบ้านนอกรีวิวตัวนี้สวยนี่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 
วิวยามเช้า
นี่ธง มีสายรัด รุ่นใหม่ นี่รัดอะไรคะเนี่ย รัดไม้บอก อ๋อรัดไม้ไว้นะคือจะได้ไม่ต้องใช้มือถือแล้ว ใช้ยางไว้ไว้เลย เย็นนะ หมอกเต็มเลยด้านหน้าเลย นู่นมันทะเลหมอกเลย นู่นทะเลหมอกเลยนะคะเนี่ย เหมือน
มานั่นแหละไม่ออก
เหมือนเดินไปอยู่ภาคเหนืออะไรประมาณนั้นอ่ะ
โอ้ทุ่งนาหมอกลงเต็มเลย
แล้วไม่ได้แต่งแล้ว ตอนนี้ก็กำลังนะนะ
ก็
ซ้อมไว้เผื่อได้ไปปักใต้
เช้าวันที่สองนะฮะ
เฮ้ย
เอฟซี
ดูสั่งไปดูหนูว่าต่อไปขอได้ไปพัฒนา
ของการเดินนะครับแสวงบุญนะครับ คณะแสวงบุญลุงพลป้าแตนนะครับ ก็เหนื่อยก็เปลี่ยนนะครับ ผลัดเปลี่ยนกันไปพักนะครับ วันนี้เราได้นอนเต็มที่แล้วเราก็ลุยกันต่อนะฮะ ตอนเช้าอากาศเย็นนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ช่อง นุกกี้แฟมิลี่ นะครับ สวัสดีครับ